นะครับที่ร้องเข้ามาในกกต.ในการยุบพรรคเพื่อไทย นะร้องสี่เรื่องเนี่ยให้มาเป็นเรื่องเดียว โดยใจความหลักนะครับของเรื่องที่ร้องเรียนมาในเรื่องของการครอบงำพรรคนะของคุณทักษิณซึ่งเมื่อวันที่สามสิบ สามสิบเอ็ดเนี่ยก็ชัดเจนกกต.นะครับก็ให้ข่าวบอกว่า แน่นอนวันนี้นะสี่เรื่องนี้เป็นอันเชื่อได้ว่า นะ มันเริ่มมีมูลแล้ว นะแล้วออกหนังสือเพื่อเรียกคุณทักษิณมาให้ข้อมูล ทีนี้พอเสร็จปุ๊บนี่คือก่อนนะ นี่คือก่อนนะ เรียกมาก่อน นะในเมื่อมีผู้ร้องเรียนมีผู้กล่าวหา มีผู้ถูกกล่าวหาเรียกผู้ถูกกล่าวหามาก่อน เรียกพรรคการเมืองที่โดนโยงเข้ามา สอบถามก่อน มาให้ข้อมูลก่อน ก่อนที่จะตัดสินใจให้เลขาธิการกกต.ยื่นไปที่ ศาล เพื่อทำการยุบพรรค นะครับเพื่อทำการยุบพรรค และกกต.ก็พูดไปแล้วนี่ว่าวางกรอบภายในสามสิบวัน เรื่องนี้จะต้องเสร็จสิ้น ถ้าวางกรอบภายในสามสิบวันนั่นหมายความว่าก่อนเดือนพฤศจิกาภายในเดือนพฤศจิกา จะยื่นยุบพรรคหรือไม่ยุบพรรคภายในเดือนนี้เท่านั้น เออ ภายในเดือนนี้เท่านั้น ทีนี้การเรียกมายืนยันข้อเท็จจริงอ่ะอ่าผมจะบอกทุกคนอย่างนี้ เวลากกต.เรียกมายืนยันข้อเท็จจริง ว่าคุณครอบงำจริงไหม แล้วที่คุณพูด นะครับต่อหน้าสาธารณชนผ่านสื่อเนี่ยว่าคุณครอบครองนะการครอบครองคือการเป็นเจ้าของคุณจะอธิบายความในคำพูดนี้ กับกกต.ให้ฟังขึ้นยังไง เข้าใจใช่ไหมฮะ ถ้าอธิบายฟังไม่ขึ้น ในคณะกรรมการกกต.สรุปมีมติว่า ถือว่าเป็นการครอบงำพรรคจริงๆ หรือ เลยเถิดไปถึงการครอบครอง ก็นำไปสู่การยื่นยุบพรรคภายในเดือนพฤศจิกาก็คือเดือนนี้ นะครับ ก็คือเดือนนี้ครับ นี่คือความคืบหน้าของการเมืองของข่าวการเมืองคือในในเดือนนี้แน่นอนอ่ะมันมี ทีนี้การยื่นยุบพรรคเนี่ย ตัดสิทธิกรรมการพรรคสิบปีโดนโทษนะครับขังคุกกี่ปีห้าปีหรือเท่าไหร่ผมจำโทษไม่ได้ละ นะครับในการให้บุคคลภายนอกมาครอบงำพรรค นะครับนะโทษสูงพอสมควร หัวหน้าพรรคในขณะนั้น ที่ยังไม่ได้เป็นนายกก็คือคุณอุ้งอิง นะเป็นหัวหน้าพรรค นะครับ และหวั่นว่าจะยุบทั้งเจ็ดหรือเปล่าอันนี้คือยังไม่รู้นะข่าวมันออกมาว่านี่ การยื่นยุบพรรคเนี่ยเขายื่นแค่เพื่อไทย นะครับคุณทักษิณเนี่ย นะครับครอบงำพรรค หรือไม่ อ่าอาจจะไม่รวมไปถึงหกพรรคร่วม นะครับเออ นะเพราะผู้ร้องร้องแค่นี้ ร้องแค่พรรคเพื่อไทย นะครับ นะ เพราะฉะนั้น พอมันเป็นอย่างเงี้ยมันก็ต้องติดตามกันตอนต่อไปว่ารอดไหมแต่รอดไม่รอดเขา deadline แล้วนี่มันชัดเจนอยู่แล้วกกต.เขาบอกว่าเร่ง เรื่องนี้ต้องเสร็จภายในสามสิบวันนะข่าวมันออกมาก็ปลายเดือนที่แล้วเพราะฉะนั้นไม่เกินเดือนนี้ รู้หัวรู้ก้อยแน่นอน โอเคถ้าจำต้องมีการรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมนะครับหรือสอบปากคำเพิ่มเติมหรือเรียกบุคคลที่เกี่ยวข้องมาให้ข้อมูลข้อเท็จจริงเพิ่มเติมก็อาจจะขยายได้อีกสามสิบวันนะ ตามกรอบเวลาของกกต.แต่ผมเชื่อแน่ว่าไม่ขยาย ผมเชื่อแน่ว่าไม่ขยาย อืม นะยังไงก็ไม่ขยายเพราะเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่จำต้องด่วนที่จะทำ ทีนี้ คนที่เป็นกกต.เป็นคนของใครอ่ะ คนของใครอ่ะทำไมมันเร็วจังเลยอ่ะคนของกกต.เนี่ย เออมีใครรู้มั้งไหมเนี่ย โอ้นะ ฮะเป็นคนของใครนะ ไม่รู้ สีอะไรอ่ะ สี <laughs> ต้องถามสีด้วยนะคนของกกต.สีสีอะไรอ่ะ นะมีใครรู้บ้างไหมเนี่ย ไม่รู้ เฮ้ยช่วยบอกหน่อยพี่นี่ไม่รู้จริงๆเออ เอามาแชร์กันหน่อย นะครับ คนของกกต.ตอนนี้เป็นคนของใครอ่ะ ฮะ น้ำเงินป่ะโอ้แม่นด้วย ฮะ สีอะไรสีอะไรดี โอ้นี่เดี๋ยวนี้ถามนี่ต้องถามสีกันแล้วนะเนี่ย นะครับ สวัสดีทุกคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นหน่อยนะ สวัสดีนะครับเพื่อนๆใน Facebook YouTube และ TikTok นะครับ เออ นะทำไมมัน ใช่ไหม บอกว่ารักไง เออทำไมบอกบอกว่ารักเนี่ย ใช่ไหม เออ ทำไมถึงทำแบบนี้บอกว่ารักอ่ะ นะ ทำไมไม่ช่วยอ่ะ นะครับ เออ ผมถึงบอกว่าสาหัสนะ อันนี้ก็คือด่านแรก นะแล้วด่านที่สองปปชอีกปปชอีกนะ ตอนนี้ปปชเนี่ยเขาจะเร่งเรื่องให้เสร็จภายใน พฤศจิกายนนี้เช่นเดียวกัน เช่นเดียวกันนั่นคดีอีกคดีหนึ่ง นะครับผู้ร้องก็น่าจะเป็น คนเดียวกันมั่งหลายคนที่ไม่ใช่นะครับคนที่ไปยื่นกกต.ด้วยเช่นเดียวกันก็พยายามเร่งเรื่องให้จบ นะครับภายในเดือนนี้เช่นเดียวกัน ก็เขารักกันเนาะเขาก็ไม่ทำกันมั้ง หรือว่ารักแต่ปาก นะรักแต่ปากว่า นะครับ หลายคนก็จับจ้องนะในการชิงอำนาจแบบเงียบๆแบบเรารักกันเราช่วยเหลือกันแต่จริงๆมันเกิดอะไรขึ้นนะในเบื้องหลังการเมืองจริงๆแล้วมีมิตรแท้หรือศัตรูถาวรหรือเปล่าเอ่อหรือว่าที่เห็นกันเป็นการเล่นละครตบตากัน นะบอกว่ารักกันบอกว่าเคารพกันจริงๆแล้วนะครับคิดการใหญ่อยู่เบื้องหลังหรือไม่ นะครับเออ นะเพราะว่าวันนี้หมดแล้วนี่ถอนรากถอนโคนเลย ถ้าพรรคโดนยุบ ถ้าคนเป็นพ่อโดนคดีคนเป็นลูกโดนคดีก็หมดแล้วนะ หมดแล้วหมดแล้วพวกฝั่งอนุรักษ์นิยมนะครับก็มีแต่เฉพาะสีน้ำเงินแล้วแน่นอนล่ะสีน้ำเงินแล้วมีน้ำเงินเข้มกับน้ำเงินไม่เข้มก็ว่ากันไปแต่วันนี้มันหมดแล้วมันถึงคราวของอาจารย์ใหญ่แล้ว นะมันเป็นเรื่องจริงนะครับอันนี้ต้องพูดนะเพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับพอมันขึ้น ในลักษณะแบบนี้ต้องดูว่าใครเนี่ย นะจะโดนใครอะเทาสุดเทาสุดก็โดนมันเหลือแต่คนที่นะครับจะขึ้นไปมีอำนาจนะครับในระยะเวลาอันใกล้ซึ่งชัดเจนอยู่แล้ว นะครับหลายคนก็บอกไม่ต้องเดาแล้ว วันนี้เนี่ยเห็นอนาคตรำไรรำไรแล้ว อืมนะ เออเนี่ยเขาใช่ครับเขาก็บอกว่าเอาลูกเขยแต่จริงๆก็ไม่รอดเพราะว่าอะไรฮะเพราะขั้วอำนาจเนี่ยมันโดนเปลี่ยน โดนยุบพรรค อย่าลืมนะครับวันนี้เนี่ยหวานอมขมกลืนมีข่าวออกมาว่า นะสสในพรรคเองก็ไม่อยากจะรู้จะอยู่นะ สสในพรรคเองเนี่ยมีความรู้สึกว่าเสร็จนาฆ่าโคถึกนะ อาจจะไปอยู่ใจถึงพึ่งได้สีออกสีกรมท่าสีอะไร <laughs> ย้ายพรรคไปหรือไม่ นี่เขาคิดกันถึงขนาดนี้นะครับ เออ ส่วนเราเองเราก็วิเคราะห์กันไปนะครับว่ามันเป็นอย่างที่เราพูดจริงไหม เออ เช็ดแล้วทิ้งจริงไหม เสร็จนาฆ่าโคถึกจริงหรือเปล่า หรือยังไงฮะ ฮะ เออ นายเนี่ยอาจจะโดนกลับเข้าคุกอีกรอบนึงหรือไม่ก็ยังหวั่นๆกันอยู่เลย นะครับว่าจะรอดไหมส่วนปปช วันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเรื่องเนี่ยไปถึงปปชในส่วนของท่านเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทซึ่งถ้าท่านเสรีไปเนี่ยคือมัน คือมันมันรู้พอรู้คำตอบแล้ว ว่า บทสรุปมันเป็นยังไงคุณอย่าลืมนะท่านเสรีเตมียเวทเป็นผบตรเก่าเพราะฉะนั้นในทุกอนูของโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยเขารู้หมด เขารู้หมด มีกล้องไม่มีกล้องมีกล้องจุดไหนกฎระเบียบโรงพยาบาลตำรวจเป็นยังไง นะครับหนึ่งสองสามสี่ปปชเรียกมาแค่เรียกมาพูดและให้ท่านเสรีเนี่ย บรรยายไป ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงหนึ่งสองสามสี่และจะยึดเรื่องราวที่ท่านเสรีบรรยายนั้นแหละเอามาเป็นโจทย์เอ่อเป็นโจทย์ในการที่จะนะครับ ยังไงฮะยื่นไปที่ ศาลฎีกายื่นให้ฟันโทษอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางด้านการเมือง จบไหม ทีนี้ คือไม่ต้องแปลกระบวนความไปแล้วอ่ะคุณคือวันนี้เขามาเงียบๆและสอยทีเดียวอ่ะ พูดกันง่ายๆอย่างเงี้ย พูดกันแบบไม่ต้องแปลอะไรมาก เพราะเรารู้อยู่แล้วว่ารอแค่เวลาแล้วเวลานั้นใกล้มาถึงแล้วด้วย นะในเรื่องของการเมืองเนี่ยวันนี้เนี่ยมันเงียบๆแต่สุดท้ายมาแล้วฟันเลย โชะเลยเห็นไหมกกต.ยื่นมาเห็นไหมฮะ ธีรยุทธสุวรรณเกษรยังไม่ถึงครึ่งเดือนเลย วันนี้ความคืบหน้าเร็วไหม โอ้โหยิ่งกว่าติดจรวดอีก นะครับกกต.รีบปั่นเลยรีบทำงานเลยรีบสรุปเลย เห็นไหม นะครับแต่ในเรื่องของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเป็นปีสองปีแล้วนะเฉยๆว่าไม่เข้าข้อไม่เข้าไม่เข้าข่ายในการยื่นยุบพรรคหนึ่งสองสามสี่ก็ว่ากันไปแต่พอมาเป็นของพรรคเพื่อไทยโอ้โหฟาสต์แทร็กเลยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นฮะ เออ นะครับ ใช่ไหม มันติด เทอร์โบเลยอะตอนนี้พูดกันง่ายๆว่าติดเทอร์โบเลยติด แหม นะครับ กกต.ขยันขึ้นมาทันทีเลย นะแล้วรีบสรุปนะตรงนี้พอเขาสรุปนะคณะกรรมการกกต.สรุปยื่นให้เลขาธิการกกต.นะครับฟันยื่นยุบพรรคหรือไม่ยุบพรรคเนี่ยต้องทำภายในสิบห้าวันด้วยนะเออต้องรีบยื่นด้วยนะเออพอมีมติเสร็จปุ๊บเนี่ยเผลอๆเนี่ยจะยื่นกันในวันนั้นเสียด้วยซ้ำนะครับยื่นยุบพรรคกันในวันนั้นเสียด้วยซ้ำนี่มันถึงบอกว่าเฮ้ยวันนี้ เออจะบอกว่ารีบร้อนเกินไปไหมหรืออะไร พูดไม่ได้เลยนะครับ นะเพราะว่าการเมืองเนี่ยอำนาจอยู่เบื้องหลังเนี่ยเราไม่รู้ว่าขั้วไหนเป็นขั้วไหน เออผมพูดว่าใช้คำว่าไม่รู้ก่อนแล้วกัน นะแต่ว่าเอ่อทุก ทุกข่าวที่ออกมานะความเคลื่อนไหวเนี่ยมันพอเดาทางได้อยู่แล้วแหละนะครับ เออ มันมีอยู่แล้วครับถ้าถ้าถ้ายึดถ้ายุบพรรคเนี่ยเขาซื้อหัวพรรคซื้อหัวพรรคแล้วย้ายสสไปได้เลยฮะอันนั้นไม่ยากอยู่แล้วผมมองว่าไม่ยากอยู่แล้ว เออ นะครับ เขาก็คงเปลี่ยนพรรคแหละแต่ทีนี้ความมีเสถียรภาพของพรรคมันจะเปลี่ยนแปลงตามไปหรือเปล่าสสทุกคนจะกระโดดไปด้วยไหมอีก หรือจะย้ายไปอยู่พรรคสีน้ำเงินอันนี้คุยกันตรงไปตรงมานะครับเปลี่ยนขั้วสลับข้างไหมเพราะอย่าลืมนะครับว่าถ้าสมมุติยุบพรรค นะนายกก็ที่พ้นตำแหน่งเก้าอี้นายกนะ และถามว่าพอนายกพ้นมันอยู่ที่เสียงที่จะยกมือให้นายกคนใหม่ใครที่เหลือเป็นแคนดิเดต นายกคนต่อไป นะคุณอุ้งอิงไปเหลือคุณชัยเกษม คุณอย่าลืมนะถ้านอกเหนือจากคุณชัยเกษมก็ไม่มีใครเป็นนายกได้แล้วนะ นะจะเอาลูกเขยมาเป็นนายกก็ไม่ได้นะครับเพราะไม่ได้เป็นไม่ได้มีรายชื่อเป็นแคนดิเดตนายกนะ เออเพราะฉะนั้นแคนดิเดตนายกจะมีใครฮะ จะมีคุณชัยเกษมนิติสิรินะแล้วก็จะมีใครฮะ คุณหนูอนุทินชาญวีรกูลคุณพีรพันธ์สารีรัตวิภาคนะครับแล้วก็ บิ๊กป้อมประวิตรวงษ์สุวรรณมีแค่นี้แล้ว มีแค่นี้แล้ว ทีนี้มาขับเคี่ยวกันสิ ระหว่างคุณหนูอนุทินชาญวีรกูล ใครอยากอยู่พรรคนายกบ้าง อ่าสีแดงจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินไหม โยนหินถามทางไปก่อนคุณคิดว่าเปลี่ยนพรรคไหมถ้าเป็นคุณ หัวเรือไม่อยู่แล้ว ใจถึงพึ่งได้ นะไปเต็มที่คุณอยากมาอยู่ไหม และมาอยู่ฝั่งพรรคที่มีนายกเป็นสีน้ำเงินด้วยคุณอยากเปลี่ยนพรรคไหม เออ นะครับแล้วนายใหญ่อาจจะ กลับเข้าคุกอีกรอบนึง มันเกิดการเปลี่ยนขั้ว สลับข้างการเมืองเกิดขึ้นหรือเปล่า ที่ผมถึงบอกว่าต้องวิเคราะห์กันนะครับ นะถ้าวันนี้ จับพลัดจับผลูนายกเป็นพรรคสีน้ำเงินคุณคิดว่าสสพรรคสีแดงจะตบเท้ามาอยู่สีน้ำเงินกี่คนครับหลังจากที่โดนยุบพรรค อืม ถ้าโดนยุบพรรคนะ นี่ถ้าพูดถึงถ้าโดนยุบพรรคนะ เออ พิสารอยู่ไหนรู้ยังครับ <laughs> เขายังป่วยอยู่เลยอะคุณชาติคุณพิสารนี่ยังป่วยอยู่เลยนะครับวันนี้เดี๋ยวคุณพิสารเลยนะครับคุณเห็นไหม ปลัดท่าอุเทนนะ หลังจากที่พอเป็นเรื่องเป็นราวตอนนี้กลายเป็นโรบินฮูดหายไปอีกรอบนึงแล้ว คดีตากใบอ่ะ เขาหายไปอีกรอบนึงแล้ว นะครับตอนนี้เขาหายไปแล้วนะ มาทำงานได้สองวันพอเป็นข่าวก็หายไปอีกแล้วจับตัวไม่ได้อีกแล้ว จับตัวไม่ได้อีกแล้วหน่วยความมั่นคงก็ไม่ได้ตำรวจก็บอกว่าทำเต็มที่แล้วก็จับไม่ได้อีกแล้วนะตอนนี้หายไปอีกแล้วนะครับ โอ้ตายแล้ว หายกัน นะครับบ่อยดีเหลือเกินเนาะ เออรัฐบาลชุดนี้นี่สงสัยทีมไล่ล่านะครับหน่วยความมั่นคงจะอ่อนแอน่าดูเลย นะจับใครก็ยาก ใช่ไหม อืมไปอยู่เซฟเฮาส์โดนเก็บอ๋ออ่าใช่ไหม เออเนาะหรือไม่ค่อยทำงานกันวะหรือยังไง เขียนเขียนใบลาอีกแล้ว ไม่น่าใช่มันเขียนใบลาเนี่ยหรือยังไง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยปลัด อำเภอท่าอุเทนเนี่ยบอกว่าต้องเล่นให้หนักนะครับเล่นให้หนัก เออ